How can you miss someone you've never met? 'Cause I need you now, but I don't know you yet.
Do you like the name Ocho?
But can you find me soon? 'Cause I'm in my head.
แล้วพี่เอา skill อะไรมาครับเนี่ย
Yeah, I need you now, but I don't know you yet.
How can you miss someone that you've never met? 'Cause I need you now, but I don't know you
เยสไอ้บอลเดียวกันด้วยทีเนี้ยวงตายหาแน่
มึน
อันนี้ไม่ใช่ลิงติดเหลืองฮะ ตามเด็กติดเหลืองอย่างเดียวฮะจังหวะนี้ เราไปติดเหลืองอย่างเดียวครับจังหวะนี้
เฮ้ย ยังไม่ได้เลย
How can you miss someone that you've never met?
ไม่คล่องเลยวะเว้ย
First blood.
ไม่คล่องเลยวิ่งติดไอวอลบ้าบอ
เฮ้ยตึงๆหน่อย
หนึ่งนะ
'Cause I'm in my head. Yeah, I need you now, but I don't know you yet.
ดูดิ
How can you miss the one that you've never met? 'Cause I need you now, but I don't know you yet. And I've been trying my best, but I can't accept that you feel better in somebody else's bed. Find me soon, because I'm in my head. And I need you like I said, I need you like I need my bed. And I've been losing all my sleep, losing all my rest.
หัวแตกอีกแล้ว
ก็อยู่แล้วครับ
<laughs> อยู่แล้ว
ก็อยู่แล้วครับ
ครับผม คนเล่นทุกวันใช่ไหม
เอ้ยแล้วฮะ อุ๊ย
กับคนที่ไม่ได้เล่นเป็นเดือนนะครับ
อุ๊ย
นี่นี่นี่
แค่เกมเดียวแค่นั้นแหละ มาวิ่งติดเลยวะเนี่ย อุ้ย
First blood.
เฮ้ยเอาจริงแล้วว่ะเอาจริงแล้วว่ะ
โดนแล้วโดนแล้วเครื่องติดแล้วจังหวะนี้ พี่เล่นสิบเปอร์เซ็นต์พอแล้ว JACKY
อืม จัดไปเลยแปดสิบเอาแปดสิบบวกเข้ามาอีก
แปดสิบคืออะไรน้ำหนักนั่นแหละถูกต้อง เอ้ยโอ้โห
แปดสิบมาอีก
หัวแดนเลย
เอา <laughs>
อีกแปดสิบยังไม่มาพี่บอกเลย
ตึงแค่ไหนวะ
มือแตกแม่ง ไหม
ถ้าบูแตกจะขนาดไหนคิดดูเอา
เฮ้ย อย่างตึงอะครับ ตึงเกิน เลือดจะหมด
ไม่ตึงครับมันตึงเกิน
เอ้ยเข้าหัวไปแล้วอ่ะโห JACKY บักอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยจะสามสี่สามสี่แล้วนะ JACKY
เอาให้แค่นี้แหละ
จะสี่เท่าแล้วนะ
ดูเชิงก่อน
เป็นสามสิบสิเออ งงอะ เริ่มงงแล้วทุกวันนี้
ไอ้วอลตั้งหลังเฉยเลย
อ๋อ อ้าออกไม่ได้ มานี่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  เอ้ยหัวเราได้ไงเนี่ย
กันใจใช่
ห้าแล้วอ่ะห้าแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยแดงเถือกเถือกเลยนะ JACKY
เฮ้ยได้
ตึง
อุ้ย
โอ้ยหัวแดนอีกแล้วอ่ะ
ดูนกเลยจังหวะนี้ ดูนกเลยจังหวะนี้
เดี๋ยวพี่เก็บไอ้ว่าไปเผื่อนะ เอาอยู่นี่
มาแล้ว
โอ้ยอย่างอย่างผิวอย่างผิวเลยครับ
อุ้ย
เอ้ย JACKY พี่ขอโทษว่ะ
อุ้ย
โอ้ยหกห้าแล้วว่ะ <laughs> หกห้าแล้วนะ
จะแพ้แล้วเหรอเนี่ย
พี่เถอะนะ
โอเค เริ่มลบแล้วจังหวะนี้
เดี๋ยวนะ มันถึง อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ตังค์มา JACKY มา อยู่ไหนวะเนี่ย
Cause I need you now, but I don't know.
เฮ้ยโอ้โหโหดจัดอ่ะอืม ต้องเกมตัดสินแล้วล่ะ
มาแล้วตัดสินจังหวะเนี้ย
เกมตัดสินแล้วล่ะจังหวะนี้
เอ็ตัดสินแล้วฮะ ว่าใครจะยืนหนึ่งยืนตึงในแคนฮะ
มาดูกันนะฮะ เออวันนี้พี่ JACKY กับพี่ไข่ตุ๋นนะครับผม ปืนไร JACKY
ดีเซิร์ตดีเซิร์ต
Desert โอเค ตรงไหนอ่ะเอาตรงกลางก็ได้มา
มารออยู่ฐานเลยเดี๋ยวไปหา
ได้ได้ไม่เขาจะมาเป็นทีมเหย้านะทีมเยือนเราเป็นทีมเหย้าใช่ไหมเขาเป็นทีมเยือน โอเคเราเอางี้เลยมา
ข้าจะไปเยือนเจ้า
มาแล้วเขามาแล้วทุกคน โอ้ยติดไอวอล
อุ้ย
เจ็บนะเนี่ยเจ็บนะ
พี่อย่าเจ็บนะ
<laughs> พี่เนี่ยเจ็บนะ
อุ้ยยิงได้ไงวะ
เอ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
เจ็บนะเจ็บนะ
อุ้ยทุกคน ได้ได้ได้ <laughs> ได้
ก็ให้มันรู้ไปว่าใครยืนหนึ่งยืนตึง
ไอ้เดี๋ยวเกมหน้านะเดี๋ยวพี่จะมาเอาคืนโอเคป่ะ
ก็มาดิครับ
โอ้โหทุกคนพลาดไปเกมเดียวได้เลยคลิปหน้าเจอกัน JACKY
ก็มาดิครับ
นี่
มาทวงบัลลังก์กลับไปนะฮะ
เอ้ยได้เลยได้เลย
บัลลังก์นี่เป็นของข้า <laughs>
ได้เดี๋ยวพี่จะมาทวงคืนนะฮะทุกคน